อุ้ยเห็นชัดจัดเลยเนี่ยอันนี้เฟอร์รารี่เลยอะ เฮีย ไม่กรอบเลยเว้ย ว่าไง ว่า
แกกูอยู่หน้าทีซีใช่ปะ
เออ
กูแล้วไอ้วาเลนไทน์คือไอ้ทากายื่นใช่ปะ
เออ
กูว่าจะยื่นมันใช่ไหมแล้วมันก็เหมือนมันจะไม่เล่นกูแบบเล้ามันแล้วทีเนี้ยมันก็พูดว่าแล้วทีเนี้ยฮกซุนมันมาหน้าทีซีเว้ย
เออ
และไอ้เหี้ยทากามันก็พูดว่าตีมาทำอะไรครับเนี่ยมันบอกว่ามาเฉยๆครับแล้วมันก็พูดว่าถ้าคุณอ่ะไม่ตีกับยี่เบสผมตีเองทากาจะลอกนายเว้ย
มาดิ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 
ทากาจะลอก
มาดิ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 
เก่าจัดเลยทีซีเพื่อนหน้าทีซีเลยเก่าจัดเลย
ไปทีซีเลยดีกว่าไม่เอาแล้วไม่แวะแล้ว
ใช่
ผมว่าน่าจะตรงนั้นนะ
แล้วนี่ด้วยอย่างไอตัวไอคนที่มันรับตอบรับ market ไอ้ marker อะไรไอ้ที่นั่นไอ้คนที่ยิงอะไรหัวแก๊งกับเราแก๊งมันยังไม่รับรู้เรื่องอะไรเลยโอ้ย มันยังพูดว่าเหรียญมันนึกว่ารับเหรียญนี่เว้ยรับเหรียญ3 คูณ 3อะไรของมันมันคิดว่าเหรียญ มันรั่วจัดเลยหัวแก๊งมาบอกผมเองนะโดยตรงเมื่อกี้เลย แต่นะเมื่อกี้ใครพูดจะยื่นเลยนะไอ้แจ็คอะ
แกไปช่วยเพื่อนแกเหรอไม่ลงไปช่วยเพื่อนแกเหรอผมรอแกลงไปช่วยเพื่อนแกแล้วผมกระทืบแกได้ปะ เอาแกเอาเยดีแล้วแกอยู่ยี่เบ็ดดิไปกระทืบแกแน่
จะเรียกผมเหรอ
แกเอายูเอฟดีผมกระทืบแก
ไม่คือจะไหวเหรอ
แกคนเดียวก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ
ไม่ตอนนี้เอาตอนนี้ผมก็อยู่ในแก๊ง UM เอาผมละ
ไม่แต่แกจะไปช่วยเพื่อนแกปะล่ะผมจะกระทืบยี่เบ็ดนะแกจะไปช่วยเพื่อนแกปะล่ะ
ได้หมดอ่ะคุยทีซีให้เดียวปะยืมตัวปะแต่ไม่มีกูดาวปะล่ะ
ไปคุยดิไปคุยดิผมไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วแต่คนเดียวไม่ได้ช่วยเปลี่ยนอะไร
เอางี้ป่ะเล่นกับผม1,000 ใบเอาป่ะเอาป่ะ
อะไร21ใช่ปะ21ใช่ปะ
เออ21เอาดิเดี๋ยวเรียกที่มาเอาป่ะ
เอาดิเอาดิผมเล่นได้หมดแหละไม่กลัว
เอาดิ มา
คุยกันทีที
เรียกไปเรียกที
แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
แต่ขอกูดาวนะขอกูดาวแบบว่าไม่มีจำกัด7 วันเอาป่ะ ผมเอาตอนนี้เลยแล้วผมเล่นตอนนี้
ไม่คุยเลยก็ไม่คุยเลยผมไม่ได้ชิวชิวไม่ได้ติดอะไรแกไปอยู่21อะ
ได้
คุยเลย
เรียกทีซีมาครับเดี๋ยวรอ
ชิวมาดิกูไม่ได้กลัวมาเลยรีบมาด้วยรีบมาเลย
ทำไมเก่าจังเลยอะเราอะฮะเก่าจังอะ
ผมไม่ได้กล่าวหรอกเห็นแกอยากเล่นเนี่ย
เห็นเก่าจังเลย
เห็นแกพูดใส่เพื่อนผมอะผมไม่ได้กล่าวหรอก
ไปพูดว่าอะไร
แล้วเพื่อนแกดิเพื่อนแจ็คกี้แก
ไม่มึงเอากูตอนนี้ปะล่ะเอาปะเอาปะ เดี๋ยวกูจะกระทืบมึงเอาปะ เอาปะพวกมึงเอาปะ
เล่นกันใน21แกก็ไปเล่นแกก็ไปอยู่21ดิ
ไม่เดี๋ยวกูจะกระทืบมึงอ่ะมึงฟังนะเดี๋ยวกูจะกระทืบมึงเรื่อยๆมึงฟังกูนะไอ้เหี้ยขยะมึงจำไฟกะลาห่วงไว้เข้าใจปะ สุดท้ายกูจะออกไม่ออกอ่ะมันอยู่ที่หัวแก๊งมึงก็ไปบอกหัวแก๊งดิเพราะว่าที่กูไม่ออกอ่ะมึงฟังไว้นะเพราะหัวแก๊งไม่เอากูออกไอ้โง่เดี๋ยวกูจะกระทืบแก๊งมึงไอ้สัตว์มึงอย่ามาปากดีไอ้เด็กเหี้ยเข้าใจเปล่า
ไม่ได้ปาก
แล้วมึงอย่า
แต่กูมี
ไม่เดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวมึงก็รอดูว่ากูจะกระทืบมึงเปล่าเอาเปล่าเดี๋ยวกูจะกระทืบมึง
รอดูรอดูรอดู
เดี๋ยวกูจะกระทืบมึงอ่ะ
เดี๋ยวรอดู
กูจะกระทืบมึงอ่ะไอ้เด็กเหี้ย กูอะไรอ่ะกูทืบมึงอ่ะมีเหี้ยอะไรปะ
ทากาเย็นใช่แก๊งที่
กูเก่า
ไม่กล้ามีเรื่องกับ UF ไหมครับ
กูเก่า
เนื่องจากกลัวแก๊งแตกข่วย
เก่าอ่ะ
พี่กูเอาแบบไหนกูก็เอาแบบนั้นแหละข่วย
กูเก่าอ่ะเนี่ยมึงว่ากูเก่าปะ กูเก่าปะล่ะ มีเหี้ยอะไรปะพวกมึงอ่ะทีละตัวได้ทุกตัว
ข่วย
มึงฟังนะ มึงเมื่อกี้มึงบอกให้กูออกแก๊งควยอะไรมึงฟังนะเว้ยน้องหัวแก๊งเขาไม่ให้กูออกไอ้เหี้ยควายมึงไม่ต้องมาฟอร์มหรอก
ข่วยฟังพี่กูไอสัตว์ฟัง
ไอ้กระจอก
วาย
ไปยังได้ไอ้เหี้ยกระจอก
คืออะไรวะ
มึงโดนกระทืบไปนานละ
สรุปว่ามึงยังไงเนี่ยเจส คืออะไรวะกูจะมายืนฟังแป๊บเดียวเองไอ้เหี้ยพูดถึงกูไม่กี่คำเองเนี่ย
อากาโดน
คืออะไรวะ
ไม่บัฟครับไม่บัฟครับ
ไม่ได้พับไม่ผมไม่ได้ว่าผมถามเดี๋ยวว่าคืออะไรครับงงเนี่ยคืออะไรเนี่ย
คือผมเก่าไหม
ยังจับไม่ได้ความเลยเนี่ย
ว่ากูเก่าปะล่ะเนี่ยมึงดูเองว่ากูเก่าปะล่ะ
โหมือจัดอะเจสเอ้ยแม็ก
ว่ากูเก่าปะล่ะกูเก่าจัด
จัด
ไม่รู้อ่ะกูยืนฟังอยู่เขาพูดอะไรเกี่ยวกับกูไม่รู้ไม่ได้แบบไม่ได้พาไปถึงกูเขาพูดถึงไอ้เจสอย่างเดียวเลย พูดถึงไอ้เจสให้เจสออกไปอยู่21เดี๋ยวมึงคนเดียวไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออกูได้ยินประมาณเนี้ย
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่รู้หรอกแต่ว่ามึงไม่ควรพูดเลยไอ้น้อง
จริงครับจริง
เดี๋ยวมึงรอดูหลังแต่มึงรู้เดี๋ยวมึงรอดูหลังจากเนี้ย
ซาสึเกะมาแล้ว
ว่ามันอะไรจะเกิดขึ้นนะแจ็คเพื่อนเดี๋ยวนายรอดู
ไม่รู้ว่ะ กูก็งงว่าสรุปว่ามึงโทรหากูเพราะเขามีเรื่องกับกูหรือว่าเขามีเรื่องกับมึงกันแน่วะ ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ก็เมื่อกี้
กูมาถึงปุ๊บเขาใส่มึงเลยไอ้เหี้ยกูงงจัดเลยไอ้เหี้ยงงจัดเลย
ก็เมื่อกี้
เออกูงงเลยนะเว้ยมึงเชื่อปะ
ก็เมื่อกี้ ก็เมื่อกี้มันบอกมึงว่ามันพูดลอยๆโฮซุนก็ได้ยินมันก็พูดว่าแบบเอ้ย
เออ
ถ้าโฮซุนไม่เล่นกับ21อ่ะ ผมเล่นกับเขาเองอะไรเงี้ยก็บอกนายแค่นั้นเอง
อ๋อหัวร้อนเหรอ หัวร้อนเหรอ
เออหัวร้อนแล้วทีนี้พอนายมาผมก็เลยพูดแล้วก็หัวร้อนนะแล้วแบบเออจะมาใส่ผม
หัวร้อนเหรอ เอาง่ายๆคือเมื่อกี้มันพยายามเหยียบหน้ามึงเลยมึงรู้ปะมึงรู้ใช่ปะ
รู้
มันพยายามไม่พยายามจะหยามมึงอะเออ
แล้วกูรู้ว่ามันมีคนสั่งกูรู้ว่ามันมีคนสั่งเพื่อนอันเนี้ย
มันพยายามจะหยามมึงอะ
แล้วกูรู้ด้วยว่าใครแล้วมึงฟังนะแล้วกูรู้ด้วยว่าใครสั่งอันเนี้ย
น้าว่าน้าเหรอน้าเหรอพี่ตัวน้าเหรอ
เก่าปะมึงว่ากูเก่าปะล่ะ
พี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
มึงพูดอะไรมึงพูดให้มั่นใจหน่อยดิอย่าพูดอย่าเสียงสั่นดิพูดอะไร
อะไรสั่นไอ้เหี้ยอะไรแล้วมึงเอา
เสียงสั่นดิ
โอ้โห
ว่าร้อยมึงเอาว่าพันใบเอาปะ
เฮ้ย
พูดอย่าเสียงสั่นดิเวลามึงพูดอ่ะอย่าพูดกระตุกกระตุกกระตักกระตุกกระตัก
ไอทีซีเลยแม่เอาพันใบปะล่ะเอาปะล่ะพันใบเอาไหม
เล่นไหมเนี่ย
เล่นเปล่า
เป็นอะไรกูจะเล่นกับ21มึงก็ไปอยู่21ดิ บอกมึงแล้วมึงบอกเลยใช่เหรอ
ว้ายเหี้ยไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่นนี่หว่าไอ้สัตว์มึงไม่กล้าเล่นเอ้ยทีซีครับ
แต่ตอนแรกมึงบอกว่าอะไรตอนแรกมึงบอกว่าอะไรมึงจะไปอยู่ 21ไม่ใช่เหรอ
แล้ว อะไรเนี่ย โหลมันใส่พี่นะ
ผมไม่ได้บัฟผมคุยกับเขาเนี่ยเอางี้เดี๋ยวผมมาออก21แต่ว่าผมขอกูดาวแบบไม่7 วันได้ไหมทีซีผมตี
ไม่ได้
ได้ไหม
มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นสิ
กูบอกกูจะเล่นกับ21กูไม่ได้เล่นกับมึงกูไม่ได้เล่นกับแก๊งยูเอฟ
อุ้ย
เฮ้ยอาการนี้มันโดนปรับนะ
อุ้ย
โอ้ทากา
ใจพี่จะมุงมึงเลยเหรอพี่
โอ้ ทากาพูดคำหยาบอีกแยะทากาพูดคำหยาบอีกแยะ
มึงแย่อู้ คุยอะไรมึ
เป็นผู้ดีเหรอได้ซีอ่ะน้อง
งเนี่ย
อะไรอะไร
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหม
อะไร
กูบอกมึงไงว่ามึงไปอยู่21ดิกูกระทืบมึงแน่
นี่มึงฟังนะ ฟังนะมึงจะตี21อะไรก็ช่างเดี๋ยวเราจะเรื่องกูจะกระทืบมึง
มึงก็กระทืบกูดิกระทืบกูให้ได้ดิ กระทืบกูให้ได้ดิ
ว่าเราดู
กระทืบกูให้ได้ดิ
เรื่อย กูทืบมึงอยู่แล้วมึงไม่ต้องห่วงหรอก
กระทืบกูให้ได้ดิ
ซีได้ยินไหมครับเนี่ยเขาเล่าว่าผมเนี่ย เขาเล่าว่าผมเนี่ยดีที่เนี่ยครับ ซี
มึงกูอะไรเนี่ยเต็มไปหมดในทีซีครับด่วน
เนี่ย
ฟ้องที่ทำไมฟ้องที่ทำไมกูจะไปฟ้องที่ทำเชี่ยอะไร
อุ้ยเอาอีกละโอ้โหโอ้ยทำเชี่ยโอ้โหได้ยินไหม
นี่ซี
เตือนไปแล้วนะโดน
อุ้ย
ไม่ผมตีครับเรื่องที่เขาด่า
ไม่
อุ้ย
ผมจะตีครับเรื่องนี้แหละเขามึงกับกูนะครับ
ใช่
เข้ามาหลังหลอกนี่หว่ามึงอ่ะไปเชี่ย
อุ้ย
มันเห็นไหมไอเชี่ยอีกละไอเชี่ยอีกละ
ผมเอาไว้หลังรอเนี่ยได้ยินไหมครับเนี่ย
เนี่ยไอเชี่ยอีกละเมื่อกี้เขาพูด
พี่ซีเขา
ได้ยินไหมครับ
ครับพี่เวลาได้มีกล้องวงจรปิดปะ
เนี่ยมึงกูมึงกักตัวกูกับผมเอาไงเพื่อน
เดี๋ยวแยกย้ายให้หน่อยครับ
ฮัลโหล
ไอ้เจ๊จะเสียงสั่นนะไอ้เจ๊
เออแป๊บนึงเพื่อนท้องพิทเนสอยู่ทีซีเพื่อนแป๊บนึง เออว่าไง
เดี๋ยวกูแม่ดับแป๊บนึง
เออไม่
เดี๋ยวกลับมาเสียงสั่นแป๊บนึง
เลย
มีปาร์ตี้เฮียวันนี้มีปาร์ตี้ไอ้สัส ไอ้จุกอยู่ไหนวะจุกไม้วะไอ้จุกไม้วะจุกไม้วะ
ใช่ปะ
มาแล้วพี่
ไอ้จุกไอ้จุกมีงาน TC มีงาน TC
ใช่เหรอพี่
เออยูเอฟเปิดทางการยูเอฟเปิดทางการ
เอ้ยพี่แจ็คพี่ถ้าเขาตีพี่ถ้าเขาตีกันจริงผมงานร้านเต็มบบเลยนะ
สวยสวยสวยมึงเรียกเพื่อนรอเลยมึงเรียกเพื่อน standby เลยเรียกเพื่อน standby เลย
ใช่ผมเอ้ยมึงกลับมารวมแรงทั้งหมดเลยใครฟาร์มได้อยู่
น่าได้ใส่แน่นอนอ่ะกูว่ามันด่าหน้า TC แล้วน่าได้ใส่แน่นอนอ่ะเออ
ด่าเลยเหรอพี่
สวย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 พี่
พี่ใจครับผมขอเหรียญสีเทาได้ไหม
อะไรของมึงวะ
เหรียญสีเทาครับพี่เหรียญเออพี่มีไหมครับ
แล้วทำไมกูต้องให้มึงอ่ะ
จะเอาให้พี่เก็บไว้นะครับมี91เหรียญไอ้93
ให้กูมึงจะให้กูเอาให้มึงหรือให้มึงเอาให้กู
มึงก็พูดเลยว่ากูจะเอา
เอาเอามารวมกันครับ
เลยว่ากูจะ
แล้วก็
กูจะเอาอ่ะพี่
แล้วก็กิฟให้พี่หมดเลย
กูจะเอาอ่ะพี่
เลขอะไรเลขอะไร
ไม่ใช่เลข361ครับพี่
กูจะเอาพี่
กูเข็ดแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเก็บเหรียญไว้ตัวกูเข็ดแล้วไอ้เหี้ยเหรียญแม่งแพง
โอเคครับพี่
วันนี้ลั่นไปแล้วนะ
6เหรียญเฮ้ยม่อนเหลืออีกเหรียญหนึ่งครบ100
เอ้ยใครก็ได้เออดิเหรียญนึงอะแก๊งเราจะให้ครบ100เหรียญ
กูพลาดช็อตเดียว
ไม่เห็นปิด
กูอาจจะโพสมึงกูอาจจะโพสมึงแล้วมึงนั่ง
เอางี้สองพี่น้องมึงโชว์ผลงานนะมึงอะไอเหม็นกับไอ
เดี๋ยวเวงเดี๋ยวเวงเดี๋ยวเวง
เดี๋ยววะเอางี้ถ้าใครตีเยอะกว่ากูให้แสนนึงอะ
มา
ได้
ได้